สวัสดีวันฝนตกเจ้าก็กะจะนอนยาวนะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำงานในสวนเนี่ย แต่คุณสามีนะคะ ก็บอกว่าทำงานในสวนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะเราทำงานในบ้านดีกว่า เขาอยากจะเปลี่ยนบาร์เน่าๆนี้ค่ะ ให้เป็นบาร์สวยๆเหมือนในโรงแรมว่างั้น อ่ะก็ออกไปซื้ออุปกรณ์นะคะ ห้างนี้ชื่อว่าห้างบันนิ่งค่ะ ขายทุกอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่ตะปูตัวเล็กๆเนี่ยต้นไม้กระเบื้องเฟอร์นิเจอร์จนถึงบ้านนกดาวค่ะ คุณไม้บอกว่าไหนๆจะทาสีพื้นหลังที่บาร์แล้วนะคะ ทาสีกำแพงที่ติดกันไปเลย แน่นอนค่ะกรรมก็ตกที่เมียสิคะ นี่จ้ะเตรียมพื้นที่นะคะ กวาดเช็ด ติดเทปกาว ติดกระดาษ หลังจากทารอบแรกเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปดูงานของฝ่ายชายนะคะ ว่าเขาทำอะไรเนาะ อ๋อ นี่ค่ะ เขาตัดไม้ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงนะ คุณคือมันใช่ใช่ไหม ใช่ที่ฉันคิดใช่ไหม ก็ใช่นะสิ ฉันก็ต้องทาสีสิ่งนี้ด้วยค่ะ นี่คุณย่าซูซานนะคะ มาช่วยเลี้ยงเด็กๆ ช่วงที่เราทำงานค่ะ สรุปวันนี้ไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ ใช้พลังงานเยอะมากๆ บาร์แบบโรงแรมเนี่ยเป็นยังไงเนาะมาต่อคลิป 2 ค่ะ อ่ะ มาเจ้ามาต่อวันที่ 2 เจ้า วันนี้ก็ติดพื้นหลังบาร์ของเรานะคะ มีคุณย่ามาช่วยด้วยค่ะ แล้วก็ยกตู้เก่าๆใบนี้นะคะ มาวางไว้แบบนี้ แม่ย่าบอกว่ามันเก่ามากตั้งแต่สมัยที่เขากับคุณปู่แต่งงานกันใหม่ๆ ที่ประเทศอังกฤษค่ะ พอย้ายมาที่ออสเตรเลียน่ะก็ส่งขึ้นเรือข้ามน้ำข้ามทะเลมา เขาก็อยากให้ลูกคนใดคนหนึ่งได้เก็บไว้ตลอดไปนะคะ แน่นอนค่ะ ถึงเขาไม่ได้เอ่ยปากเราก็รู้อยู่แล้วนะคะ ว่าลูกชายคนโปรดต้องได้มาครองแซวแซวแซววางแล้วก็ติดชั้นวางนะคะ แล้วก็ทำการย้ายขวดยาพิษทั้งหลายเนี่ยค่ะ โปรเจกต์นี้ทำกัน 2 วันนะคะ และแล้วให้ภาพอธิบายเลยละกัน เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับตัวบ้านได้ด้วยค่ะ สรุปค่าเสียหายจากโปรเจกต์นี้นะคะ อยู่ที่ 16,350 บาทค่ะ แก้วจะเยอะไปไหนเนี่ย เดี๋ยวไว้วันหลังนะจะมารีวิวแก้วที่แขวนไว้นะคะ ว่าทำไมมันมีหลายอย่างจัง แล้วใบไหนใช้ใส่เครื่องดื่มอะไร ส่วนวันนี้มาค่ะ คอมเมนต์ต้องมาแล้วค่ะ คอมเมนต์กันหน่อยนะคะ